ก็สวัสดีทุกคนวันนี้ก็ยินดีตอนถาสู่ซอง,งเอกันนวันน้ก็เางมา EP สมยนี้สิพาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศคือคลิปก่อนเขาเปิโฆษณาสลกสอง EP อใน EP ที่สามาเปลี่ยนบรรยากาศพาไปเปิดอาหาราไปเปิดอาหารเนาะกินแบบกินพวคืสอสบานาองก็กินแบบแปลกนะพี่นอง กินปลาหมึกเป็นบอกินแจงได้ี่แหละแปล๊บขอที่ไปเบิร์นกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์ได้ไหมเนาะเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปอ่าขั้นพร้อมหลัครับไปเบิร์นงกันเลยพี่น้องับแป๊บหนึ่งเอาแบบเบาๆก่อนเนาะ ตัวนี้ผ่านผ่านชิ้นเดียวตนนี้แซบแซมแซบมีมาละแกะข้าวแกะข้าวตัวนี้ถือว่าผ่านผ่านออกินได้ตอนนี้กินได้ อันนี OK. <com elaborate> ้ถือว่ายังบวบแฝงนะยังบวแปลกโอเคตอนนี้ยังว่าถือว่าจัดว่าธรรมดาธรรมดาธรรมดาสตอนนี้แบ่งหมดแล้วมีอาไรๆกัดแตงน้อยอ๋อตัดเสียไปเนาะ มึดมึดเออมามึดเปมึกระดองนะมามึดนะใมึดกระดองใหญ่ๆเฮ้ยมึดกระดองอืมันนี้มึดแตงอันนี้มาละมึดแตงแก่ข้าวมาละมันจะออกรูดขุมขมจะไงมึดแก่แก่ข้าวได้อยู่โอเคโอเคเจ้าสีฟูนี่ต้องอ๋อไข่ไข่ไมึก ไปเจอนนผ่านผ่านกินได้ไปคิดที่สามไดาอืมคิดที่สามอันนี้วะัน ไปสริงๆวุ่นไปเน้องคาับบ่งจะกระจกับเนี่ยนะคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์นมมนได้หรือว่ามียังทักทายมาก็ได้พี่เนอะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ไหมเนอะอืมกระตลาดมันน่าแต่เออ กินตนนันก็ได้เลยนะก็ได้นะแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปเดินไปไหนกินได้แลกกินอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปมาทักทายวอลกันนาฬิการ์ตูนต้องลองต้องลองเดี๋ยววันหนึ่งต้องลองเยังดินนี่นี่มุกตัวนี้นนนยินดิ้นอันนี้นบุ๊มีของแกข้าวไม่ตัว จิ้มอะไรกับมึกสดๆอะไรก็กินแบบดิบๆสิ่ยจ้าชิยจ้กินได้ดีนะแต่ก็อย่าเอาไปเห็ดแบบนี้นะว่ามันก็อันตรายอยู่ดีนั่นแหละแต่ใจดีต้องลวกก่อนหรือว่าซอยให้เป็นน้อย ต่อๆๆไปคิดไปคิดไป <c oughs> เน็ตอีกแล้วพี่น้อง <c oughs> เน็ตล้วเหรออะอครับผ้ได้เน็ตเป็นวินีก็คอมเมนต์เลยนะคอมเมนต์ใต้คิวเลย เรือเน็ตบมได้แห้งรวมแนะนำมาว่าเบอร์รักอยังเงี้ยน,นะคือขายได้ที่มันแห้งแนะนำมาจะได้ไหมเนาะลองมาได้ซ้ำมันจะเป็นตาแซ่บเลยะนะออมาได้เอาคลิปโอ้มันจะเป็นคลิปใหมล่ละกันนะตัวนี้น่าสนใจ หลายคนจะกินนะเวลาคนจะกินมันยัง,ยง,ยงหน้าตาใค <c oughs> <c oughs> ร่ใคร่มีน้ำจิม้มน้ำจิ้มกันไหมมาดีมีน้ำจิ้มกันกินกันไปแล้วกัดกันไปแบบนี้เลยอืมโอ้โด,ดูมือ กินได้โอ้มึกเห็นไหมมึกแตงขาปากเลยเออกอดเหว่าสปิลิตการกินชิยอะนะกินไะง คนที่กินมืดชดๆแบบนี้ได้เป็นเป็นเลยเทว่าเก่งนะเนี่ย <c oughs> มีห้องสวยห้องงามเนี่ยเฮ้ยน่ารักถ่ายสติกเพื่ออ่มันมันต้องมีวิธีกินเขาต้องศึกษาวิธีกินเราต้องกินบอนได็กก่อนนะมันจะปลอดภัยว่ามืดไปเป็นอันตรายแล้ว เติมลายมั้ยอ่าโดดลายชุดอ่ะมันต้องมีวิธีจัดมั้ยวะต้องมีวิธีอ๋อๆๆเฮ้ย แต่เขาส้นแน่ที่เห็นนี่เด็กคนกเกาหลีนะที่ว่ากินพวกหมึกดิบหมึกสดๆแบบนี้เป็นๆแบบนี้อย่าเอาไปลองเด้อพี่น้องอันตรายถ้าหาชีกินเราต้องศึกษามันครั้งแรกต้องศึกษารายละเอียดเราต้องกินแบบไดจับแบบใดเป็นสปลอดภัยอ่ะนะแต่กินแบบนี้ ถ้ากินกันอย่าอยู่คนเดียวต้องอยู่สองถึงสามคน,นไปเพราะว่ามันอันตรายอยู่างไะติดคอบอยอย่างบ่าไนะหนเฮ็ดคีบให้ใจนี่แกะระวังเันได้ไหมนอนได้ทางสาวลอดภัยไว้ก่อนให้จบให้จบเลยอย่มันใหจบอืมสดๆอยู่เลย ไปแล้วหมดลักไปอันตรายแต่ก็อยากอย่าคิดนะจ๊ดยั โอ้ไวันนี้ก็ขอจบคลิปยังไงอะไรไปเน้องก็ได้เบิร์นเลยกะเดย่าลืมกดติดตามเลยได้อแล้วก็กดแชร์กระดิ่งไว้นะเพราะว่าถ้าเบิ่งคลิปต่อไปวิชิมีคลิปทั้งโลกคอมเมนต์มาแน่ว่าคอมเมนต์ใต้คลิปไม่ได้ว่าอย่างไรลงลงคลิปแบบใดประมาณใดนะฮะให้อยากให้คลิปประมาณใดก็อคอมเมนต์ใต้คลิปได้ หลากหายจีบไปเห็นไหนถ้าเห็นได้นะการจีบพยายามเห็นได้ทั้งลองคอมเมนต์าว่าต้องการให้จีบแบบไหน